เปิดหัวความมันนี่ก็เป็นมวยรอบ CPF เงินล้านเลยครับในพิกัดน้ำหนัก 106 ปอนด์ เล็กดีลดโตครับเดี๋ยวมาดูประวัติคู่แรกก่อนนะครับ เด่นมณีไฟเตอร์มวยไทยครับ ลูกหลานจากสตูลครับลอซีนบูเกมครับ20 ปีเท่านั้น ก็ซ้อมอยู่สันติมวยไทยนะครับอยู่กับซอสโดนัทครับ ซ้อมอยู่สันติมวยไทยนี่แหมร่างกายนี่แกร่งแน่นอนครับ79 ครั้งชนะ 69 แพ้ 10 ผลงานล่าสุดนี่แพ้คะแนนให้กับนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับ ส่วนนักชกในฝั่งมุมน้ำเงินนะครับมังกรเพชรปอมวลชัย ธนาโชติมาพงศ์ครับ18 ปีเท่านั้นนะครับ ลูกหลานจากยโสธรครับเสียมวลคำแก้วนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการครับ มีก๊อฟสายมูลนะครับให้การสนับสนุนครับฟิตซ้อมอยู่ที่ดาบรันสารคามนะครับ40 ครั้งชนะ30 แพ้ 10 ล่าสุดนี่แพ้ด่วน 99 ครับ คู่นี้ความมันรออยู่เชื่อเหลือเกินครับว่านักมวยทั้งคู่นี้ไม่มีใครยอมใครครับเพราะว่า หายไปต้อง 5 เดือนครับ
ซ้ายขยับมาอีก เอาหมัดไปก่อนปล้ำในขวางหน้าเสียบไหมเสียบไหมกรรมการแยกกรรมการจะแยกเอาแยกก่อนเลยทีเดียว
เอาละครับตอนนี้ทางด้านของเด่นมณีนี่ดูว่าน่าจะเริ่มเห็นช่องทางแล้วนะครับวงในเท่านั้นแหละครับเป็นคำตอบสำหรับเด่นมณีพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าสูงยาวแทงเจ็บเริ่มจะเด้งตีได้แล้วครับตอนนี้โอ้โหในเวทีนี้ฮือฮาทันทีครับ
เด่นมณีถามหาคอแล้วครับ
เอาละครับแต่ว่าปล่อยตัวมาในยกที่4นี่ทางด้านของเด่นมณี พยายามจะเบียดนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในมาดูกันนะครับว่าทางด้านของมังกรเพชรที่ว่าแข้งซ้ายนี่ฉมังเหลือเกินนี่จะหยุดการบุกของทางด้านเด่นมณีได้หรือเปล่าครับ
มาดูแล้วเอาเทกันจาดแล้วนี่มังกรเพชรอยู่ล่างด้วย
ช้าไม่ได้ครับช้าโดนซ้ายครับขวาคืนไป นี่แหละครับหมัดที่เป้าซ้ายอีกทีครับตอนนี้ขวามีไว้ยืนบวกกันเลยครับ ปักหลักขวางแทงยัดมาไหมยัดมาครับคืนไปครับยัดมาครับคืนไปครับยัดมาครับ
ดูว่าทางด้านของมังกรเพชรนี่เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วครับในนี้ก็มีไล่แขนแทงโต้เหมือนกันเอาละครับเกมการชกตอนนี้นี่เบียดกันเหลือเกินนะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับคู่นี้
โอ้โหคู่แรกวันนี้เฮไปเฮมาดูดีดูดีตลอดนะครับฝ่ายแดงเด่นมณีน้ำเงินมังกรเพชร เด่นมณีเข้าอีกเอามังกรเพชรหลุดแหม ไม่รู้ว่าวัดใจกันแล้ว ถีบกันซ้ายไปเตะมาปล้ำล็อกเทแม่กรรมการแกะแยก
โอ้106 ปอนด์ครับน้ำหนักน้อยๆครับแต่ว่าเกมการชกนี่เกินตัวเลยครับเดินบ้างเดินบ้างมาช้าไม่ได้อุ้ยแต่ล็อกโอ้โหดูมาแข็งแรงครับเด่นมณีล็อกนี่กลายเป็นครีมล็อกเลยอะครับ
เรียกว่าเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับวงในของเด่นมณีเด่นมณีนี่คอยกบางโอ้โหแต่ซ้ายเม็ดนี้นี่สวยงามครับเอาละครับทำได้ดีเหมือนกันครับทางด้านของมังกรเพชร
โอ้โหไซดอกนี้นะครับเตะฝังแข้งเลยเฮโรเฮโรเฮ เอาเด่นมณีไหนหมัดไปมังกรเพชรมา ขวางหน้าขวางหน้าเสียบไป เอาขวางอีกเสียบไป กรรมการแยกก่อน
เอาละครับ4ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าโอ้โหพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับเกมการชก ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับเอาละครับตอนนี้ยกสุดท้ายเนี่ยทางด้านของเด่นมณีนี่ทีมงานบอกให้เดินเบียดอย่างเดียวมีแข้งขวานำแล้วก็ปล้ำตีแต่จะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะฝ่ายน้ำเงินนี่ก็บอกให้ขยับออกแข้งซ้ายเหมือนกัน
เอาถีบยันทีหนึ่งมังกรเพชร มาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้ก็คือมังกรเพชรนะครับ เป็นผู้ชนะคะแนนเด่นมณีไป